มีบ่นี่
มีผู้ใดอยาก
มีมีขวามา
เออ
เฮ้ยลงน้ำข่อยตัวนึง แม่งอยู่น้ำข่อย เอาแค่นี้มันแล่นหนี
เอาไล่มันแม่
อืม
ไป
บนท่านได้ปืนอยู่แล่นหนีตั้งนี่เสือยโอ้กูเงืด เออแค่นี้มันสะเดือด ตัวนี้พ้นมีปืนดิ
เท่าขึ้นดิ
มันเสาบ่
หายไปแล้ว
โอ้ผู้ใดระเบียงมาโอ้ย
ไปมาสัมผัสบ่
หน้าตาคือชัดเจนเองเด้อวะ <laughs> ชานี่หน้าแบบหื่นด้วยจันบีไอ หน้าคือหื่นเด้ โอ้ <laughs> กูหน้าหื่นเฮียงเอา กูรับบ่ได้สิวะ โอ้เบียผู้สาว
คนไทยบ่นี่
โอ้ เอาเลยเว้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เอาเอาเอา
เอาแล้ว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 
เอา แล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเว้ย
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้วเอาออกไปอีกดูออกไปจังได้เออออกไปจังได้เออเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้
โอ้ดมได้
โอ้สัตว์เลี้ยงสิวะ โอ
อุ้ย
้สัตว์พูด ขาเขาอีกโอ้ดมเขาแล้วขาเขาอีก โอ้มาปวดเดียว โอ้ โอ้ย โอ้ยเว้ยแนวนี่ โหดร้ายทารุณเนียง <laughs> ซาดิสอีหลีวะ ระวังมันกลับมาใหม่เนี่ยล่ะ
มันกลับมาเถอะบ่ต้องระวัง
<laughs> มันก็สิศูนย์เติบอยู่เลยเนาะ
เออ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 มันมีมันมี
ขวาขวาครับขวาขวาตัวหนึ่งนะ
มันมีมันมี
เนี่ยบ่เห็นเลยทางนี้
Marked an open door. Open door.
ปากทำกันมาเด้อ
ห่วย
รถชิดทางเขา
ตานี่มันต้องเอาไปเฮ็ดใหม่ละมั้งนี่ โอ้ยเห็นมึงละบาน เข้าหัว โอ้ยเข้าหัวว่าซั่น โอ้มันก็บ่นอกว่าบอกบานมา นี่หยังว่าเป่งโลด
โอ้มีสไนเปอร์ใครมีเงินได้นี่
ผมมีจักบาทครับ
นี่ในธนาคาร
อย่างเดียว
Thank you.
เบิกบ่ได้เขาบ่ให้เบิก
Thank you.
โอนไปที่ละ ความพี่เมีย
โอ้ออมหลังออมนี่ออมข้างแล้ว ผมยิงตัวเอง
ยิงตัวฟังนี่แล่นมานี่
Marked a location. Location.
มุมนี้มันบ่ได้เว้ยมุมมันต่ำ
สวย
เออ
น็อก
เอามันเนี่ยบักสิงิกนี่
น็อก น็อกมึงเนี่ย
ยังมันส่องแต่ กูคักปานผู้เห็นผู้อื่นผู้อื่นเขาก็ยิงอยู่
มันเลียนไปจุบกันได้ลุงหำ
อืม ว้าย
เข้าเข้าไปซอยทั้งผุนก่อนบ่ไปซอยทั้งผุนก่อนบ่เข้า
มันชิดเราแล้วเนี่ย
โอ้ยมาแม่มาแม่มาแม่
ปะปะปะ
Marked a location.
มันไล่ตายให้ผมเป็น
ชิดแล้วอยู่กำแพง อยู่กำแพง ไว้
ตายบ่ตายบ่
อู้อุ้ยเกือบน็อกอยู่รถห้างรถห้าง
ไว้
อยู่รถห้างนะ
ทาง
อืม
มาด้วย
มันเข้าไปในบ้านคุณเด้อ
Watch out! Watch out!
อืม
เฮ้ย อยู่อยู่หัวยังเหลือเด้อ
Watch out!
จะสมกละ
สวย ทำมีเงินซื้อลูกเขียวปะ
เอามา
อืม
เอาอยู่ใส่ล่ะ
อ๋อซื้อให้เราได้พี่เดเอามาก่อนพี่
เขากระเป๋าเจ้าเบิดล่ะ
อืมลูกเท่าบ่มีเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพอมองมาคอยมองคอย
มีบ่
นี่
สวยสวยสวย มาจาก เสียสิบก็บ่แล้วนี่
อ้าวเขาอยู่ในวงนี่หว่า
Marked a location.
เออ
Location. I got supplies. I got supplies.
สำคัญว่าวงจะยังไปน้ำเขาสละ
บ่เห็นไว้มุม วงมาล่ะ โอ้พุ่นดิ ซอก อืม ข้านไว้ถูกวะ เฮ้ออืม ในบ้านเด้อระวังระวัง ระวังครับระวัง ระวังระวังอู้หลายทางแฮง มันยิงมาทางไหนวะเมื่อกี้วะ
บ้าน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 
Watch out! Watch out!
มันอยู่ต้นไม้บ่หรืออยู่หม้องใด ยิงจังไดระวังเด้อจานดีที่หู
โอ้ย
มันต้องแล่นล่ะ
จุดยุทธศาสตร์เฮาคือขี้ได้นะวะ
ซ้ายก็มีขวาก็มี
อืม
โอ้ จานพี่หายคือโหดจัง
ใต้หมองหินเลย
เราก็เช็คขวาก่อนนะ
ใต้สองตัวใต้สองตัว ก้อนหินเลยนะต้องนอนอยู่นั่น
ไปเซ็ตสโมกให้บ่
ขวาตาย
เอาบักซิกยิงต้น
อืม
Watch out! Watch out!
แล้วซ้ายมันบ่บัน
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่เออว่าคั่นละ กับต้นไม้ทั้งเทิงต้นที่สามนับจากซ้ายไปขวา
หนึ่งสองสาม บัก
เออเมียบอยู่ใกล้หินน่ะ
บักกิมกันอยู่นั่นบ่
แม่น
อืมนี่มันมีตัวหนาเว้ย โอ้ยวงก็จะเป็นเหลื่อมตา
หินนี่ตัวหนึ่งหินนี่ตัวหนึ่ง
Marked a location.
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
วงอยู่น้ำเฮาวงอยู่น้ำเฮา
โอ้ยจะมันกูแม่นเสาเนาะ มูลบัดเสาเขา ไป
เอาไว้
มาสิ
โอ้ยถ้าวงเขาเฮาเฮาก็ได้คือกันล่ะเว้ย
อยู่หม้องเดียวบ่ได้ไปไสเลย
บ่ถ้าวงเขาเฮามันก็มีโอกาสคือกันเด้
เออ บ่ได้ไปไสเลยอยู่หม้องเดียวกินเก้เลย
เออ เอามันคือบ่ปัก เอามันปักบ่ได้วะ
เนี่ย
Victory belongs to us.
โอ้ไปเต้นอยู่ป่าหญ้าพุ่น
มันบ่มีหม่องสิรวนอีกแล้ว
เอานูซ่าบ่นี่
เอาเอาเอาลูกสาวลูกสาวบอกกันต่อ
เออ ปืน
เหี้ย
ปืน
โอ้ ลูกซอง เอา
โอ้
โอ้
อ๋อสองตัว
อะไรวะ
ปวดเลยวะ
สองตัวเก็บเบิร์ตตีเลยวะเกินไปหัวหนะโอ้
บ่ทันพร้อมสิเด้อ เขาไปไสนี่เขาไปไสนี่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ปล่อยให้ครับปล่อยให้บ่ครับ
วอร์มซื้อเด้อวอร์มซื้อ
หมองเก้าหมองเก้า
ยัดเลยบ่ไปยัดก็ยัดตัว
ยัดเลยยัดเลย
บ่มาซื้อแม่จะไปหยองนะ ไวรี่ผ้าวา
อืม ไฟลี่หายเลยมื้อนี้ จักไปไส
โอ้เราไปงานมันเกิดผู้สาวงานเกิดผู้สาว
โอ้ยสมพ่อดอก
เออไปงานมันเกิดผู้สาวอยู่
สมพ่อดอกผากมันนี่ หายเงียบ บ่แม่นหายไปกับหลืบดากของหมอนวดบ่แม่นตัวซั่น
บ่แม่นบ่แม่น สาวสมน้อย <laughs> หมูเราบ่ได้กินแล้วเดี๋ยวนี้เราว่า
โอ้
ข้างบนข้างบนผมนะ สองตัว
โอ้แสดงว่าเฮ้ยมีตัวมาใหม่ไผมา ไผมาเฮาหรือเขา
ตาย
ไผตาย
ไปตาย ไปตาย
โง่
ตาย
โอ้ยยิงครับเขาเบิดสองแม็กเลยยังบ่ถือกอยู่ โอ้ยสามแม็กแล้วบ่ถือก โอ้ยเศร้าเรียนดีบ่เหรอ
ไป
เออ
โอ้ยเดี๋ยวไปปั๊มเลือดกันเด้อสู่เขาสู่เขา
ลูกปืนข่อยเบิด
บ้านเฮามันแรงสู่เขา
ลูกลูกปืนข่อยเบิด
มันสิบ่ได้เป
เอาข่อยคือบ่ได้คิว
ดีกว่า อืม
พ่อผมสิได้คิวโอ้
มาแล้วอาจารย์ อืมบ่ทัน
มันคือซอยลูกปืนซ่าเนี่ยเฮ้ยมา
มา
เรียบร้อยตาย
สวย
มีไผซอยข่อยบ่นี่
โดดหน้าต่างพ่อผมระวัง
มันโดดมาสองตัวเด้อ
ระวังหน้าต่าง
Marked a location. Marked a location.
ลูกข่อยไปก่อน
ยิงก่อนเนี่ยไปเถอะยิงก่อนนะ
ข่อยบ่ไหว ข่อยหนีก่อน
ตึงหัวข่อยเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วงแหวนวงแหวนวงแหวน
ๆสองตัว
ข่อยข่อยเติมเลือดก่อนข่อยเติมเลือดก่อน
Marked a location.
วงแหวน
โดดลงมายัดข่อยแล้ว
สวย
โย่
สวยผู้กองสวย
อ่าตราบใดที่เรายังมีผู้กองอยู่
นอกอาจารย์นอกนอกนอก
ตราบใดที่เรายังมีผู้กองอยู่เราเฮ็ดได้เราเฮ็ดได้
ตะหนาข่อยตะหนาข่อย
ยิงเขายิงทีล่ะ เจอทอมสันกูเท่ว่ะ
นี่บ่ได้อยู่นี่
Marked a location.
ไปมันอยู่ไส ยงเทิงบ่
เออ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  หันลงกับหันลง
จุงจึง
เทิงไหนวะเออ
สวย
คือบ่เห็นวะ
สุกกูเรื่องของเอเลี่อยู่นี่วะ
อยู่วงแหวนนี่บ่ โอ้ยบอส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 
ขอเด้ออาจารย์ผู้ใดทำ อาร์ พี อืม สวย
บ้าเราพูดเลย
อืม ยิงบอทใส่แม็กหนึ่งก็รถ
ยิงบอสด้วยนั่นน่ะ อุ้ย
<laughs> โอ
เบิดแม็ก้
ยหนอหนอหนอ
โอ้ย
มันคือสีเหลืองอักแท้บ้านเฮาแม่ ยิงบอทแม็กหนึ่งก็รถ
มาแล้ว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 
Watch out! Watch out!
เอ็มโฟร์นะ เฮ้ยมีตัวมามีตัวมา
จานแปะ ขวามือ
Watch out!
คนเด้อเนี่ยคนเด้อ
โอ้ยข่อยยางไปบ่
เฮ้ย
โอ้
ได้ ใช่ล่ะ
ใจทั้งทวนทั้งหมด
ยิงแม่ยิงแม่ยังมายิงไปอยู่ โอ้ยมือไหลไม่เอา
เอียงโล
ดูกันตั้งจ้า
จะออกไปยัง
โอ้ โอ้
ดูกันตั้งจ้าปล่อยบอลยิงกัน
วะ เสียใจเถอะวะ
ตายเลยดิ
บอสเป็นตัวซ้ำไม่เอา คนยิงข่อยแล้วบอสเป็นตัวซ้ำเอา
ดูกัน
เสียใจเถอะวะบอสซ้ำข่อยตายนี่ไม่เอา
ใช่ล่ะ
โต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 
น็อก หนาผมตัวนึง
เฮ้ย
นี่ใช่วะ
เอามันขึ้นเพราะอย่างผมนั่นละ
อาจารย์แปะ
โมเห็นว่ะไปก่อน
เอ๊ะเป็นตัวเดี๋ยวคนไป
เสียใจเถอะวะเอ็มโฟอยู่นั่นศพข่อยนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ยังเห็นอยู่อยู่นั่นงั้นได้ยินเสียงหรือหูฝาดบ่ หูไฟฝาดบ่อยาก
นะ
ฝาดจังเลยบักตัวนั่นน่ะยิ่งข่อยนั่นน่ะ
บ่
ผู้กองผู้กองยิงเราเด้ว่าซั่นน่ะผู้ใดสมองสั่น
บ่รู้
ผมสโมกผมสโมกสโมกเก็บของ
อืม
มือคือฝืดแต่ว่า
ครับสูตรเออจำ
ตามสูตร
เออเออ
ให้ไปสูตรทำไมหัวหัว หัว
เห็นบ่
เม็ดเม็ด
เห็นบ่เห็นบ่
ปั๊บ
เดี๋ยวเช็คก่อนเช็คก่อน เก็บอยู่คนนี้น่ะ
ยิงลมคมกิฟ
สองตัวสองตัว อยู่พ่นบักแต่ตัวนึง
เห็นอยู่ตัว
อืม อยู่กกกบกตัวนึง
Marked a location.
ตัวดูตัวดูมันกบกตัวดูตัวนี้ตัวดู
เฮ้ย โอ้ยอีกนัดเดียว
บ่เพียทางหน้าเลย
อีกนัดเดียวว่ะ
เรียนลงไปหาเขา
Help!
เฮ้ย
โอ้สองตัวสองตัว
อืม
กองเกี้ยงตัวนึง อืม
Watch out!
ไว้กินง่ายเด้อครับ ระเบิดซ้ำนี่
มาได้ปะคาดมาได้ปะ
ได้อยู่อยู่ใจเย็น
อยู่ซ้ายเด้อพะเนี่ยหง
บ่ได้แล้ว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 
ตายตัวนึง
โอ้เอออืม
ค่อยค้ำให้ค่อยค้ำให้
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมันใส่ชุดพรางบักบ้านี่
น็อกน็อกน็อกชุดพังน็อก อาจารย์
เดี๋ยวตัวไส้เดี๋ยวตัวไส้
Help!
เออ
เอ้า
Watch out! Watch out!
มาแต่ไสวะ
โอ้ย งานเขาละบัน
เอามันออกทีละตัวออกสุภาพกัน
โอ้ยคือยิงบ่ถึก
โอ้ยเดี๋ยวตัวเดียว
ดาวเสาอาจารย์ตัวเดียว
มันอยู่ไสอ่ะ
ดาวเสาดาวเสา
สมองกูบ่มี
บ่ให้
โอ้เห็นแล้ว
เดียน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวก็แล่นลงมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
โอ้ขึ้นโหบ่คุ้มเลยว่ะ
ยิงดักขวาไว้เดี๋ยวมันจะเลียนออกขวา
ไปแล้วบ่
อ้าวถือวงกินแล้วบัดนี้
ตาย
แม่นบ่
ป่าเอ้ย
ของน้ำแล้ว ของน้ำ ตายวง ตายวง
นางคำมันไปเนี่ย
ได้ล่ะ
อยู่ห้องน้ำนะ
อยู่ห้องน้ำแล้วปล่อยมันอยู่หั่นละมันตายวงน่ะนะ
ต้นไม้
บ่กล้ามาดอก
เหงาแล้วเหงาแล้ว
โอ้ย
โอ้ เต้นเต้นเต้นเขา
โอ้
โอ้ โห หนอ มันได้แต่น้อย
โอ้
เอ้าถือหยังว่างั้น
โอ้ คือนายแต่วะ โอ
ถือ ดีพี
้
บ่อาจารย์
เออ เหย้าเราเพิ่นว่าก็เหย้าเราก็เต้นต้นตัวสิเฮ็ดหยัง
โอ้ย
เสียใจแต่ว่า โอ้ โอ้ มันเหย้าเราเพิ่นว่าอู้เสียใจแต่ว่า